DAMชาแนลนะครับ
รถเองดี
วันนี้
ដាក់រត់ ដាក់ ទល់នេះកង់នេះ
สั่งช่างจาก
โอ้พลิกเลย
ช่างรถเมล์นะครับ
รู้ยรู้ยรู้ย
มาเปลี่ยนล้อให้นะครับ ช่างซ่อมรถเมล์ครับอุสมัยดำกรุงเทพนะครับ ไปหมดแล้วตอนนี้สั่งให้จัดเปลี่ยนล้อให้หน่อยครับ ก็ดูว่าจะเปลี่ยนล้อแล้วรถจะวิ่งได้หรือเปล่าครับ
ไอ วิธีการครับคันแบบทะแยงนะฮะ
ครับต้องคันทะแยงครับถูกต้องแล้วครับ โอเคครับผ่านอยู่ครับ เพราะงั้นมันจะปีนครับ
มันจะพินมัน
ไม่ครับ อันนี้ก็ดูครับหลักสูตรนะครับหลักสูตรนี้ครับนี่ใช้สมองครับไม่ใช้กำลังนะครับแล้วก็ค่อยเอาลงแล้วรัดครับให้มันได้องศาก่อนนะครับ
ชักเบียร์สิคุยะครับ
อันนี้ช่างทอนนะครับช่างทอนสิทธิ์กรุนี้
รถตัวนี้เติมได้วันที่ไฟมัน
อ๋อ นมมวย
วัน
ไอ้จำทาไว้เลย ก็เปลี่ยนยางก่อนครับเปลี่ยนยางเส้นก่อนเพื่อให้ใช้งานให้เสร็จนะครับก็ เดี๋ยวใช้ถอดตัวนี้ตัวหนึ่งครับจะเอาตัวนี้ครับไปเข้าครับ
ไอ้รถหลังไว้ครับให้มหาเบียร์สิคุยะครับ
ก็จัดการครับ ตอนนี้ก็
โอ้ยจืดๆไว้นะ
คอยดู
แล้วก็จืดๆ
เขากำลังจะเชือดจระเข้ครับไก่วันนะครับไก่ทองไก่แดงครับเขาลงจระเข้ครับ ลงในนิ่มอยู่ครับผ่านอยู่ครับ
ตุ๊กเคน้อยครับตุ๊กเคน้อย
กับมิตซู L200 คันร้ายคันนี้ครับจะวิ่งได้แล้วครับแต่ตอนนี้แบตน่าจะหมดครับ ก็ไม่เป็นไรครับแบตจะเปลี่ยนใหม่อีกครับ
เอาแค่ตึงๆไม่ให้ล้อ
ครับ
มันวิ่งแซง
ก็ฝากชีวิตคนขับอยู่กับคนที่คันล้อน็อตนี่แหละครับ น็อตล้อนี่แหละครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาให้โอเคนะครับช่างทอน สิทธิ์กุยะวะสิทธิ์ยันนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่า ก็ประมาณนี้ครับประมาณ100
พบ ไม่ขาดนะ
ปอนด์นะ ไม่ขาดแต่
โอเค
ถ้าตึงกว่านี้ขาดแน่นอน
ไม่ขาดไม่เกิน
โอเค ครับคือว่าผ่านครับคลิปนี้คือว่าผ่านครับก็ไม่เป็นไรนะครับ หยอกเล่นน้องนุ่งครับก็
โอเคตึงๆพอฮะ เดี๋ยวขับไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับช่างทอนครับเรียกใช้ได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอ็มตึงเองฮะ